สวัสดีครับ Siripantawi นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องปัจจัยในการเลือกบริษัทที่จะมาสร้างบ้านให้กับเรา
ครับ
เลือกจากอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลยไปดูผลงานก่อน
ครับ
ใช่ไหมว่าผลงานเก่าของบริษัทเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อาจจะเป็นเว็บไซต์เพจหรือว่าตาม Instagram หรือว่าอาจจะทักไลน์ไปถามเขาเลยก็ได้ว่าเอ้ยมีผลงานเก่าเนี่ยที่ที่จะ present ให้เราได้ดูได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าบางบริษัทก็อาจจะมี
ขอดูหน่อยได้ไหม อ่า
YouTube เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยที่เดินพาเดินรีวิวอะไรเงี้ยครับนะครับ
อืม ถ้าเป็นพี่ต่อพี่ต่ออยากจะดูผลงานเก่าเขาทำไง
ลงพื้นที่จริงเลยครับไปบ้านที่บริษัทนั้นๆสร้างเลยครับสืบเลยแล้วก็คุยกับเจ้าของบ้านเลย
โหดมากก็ควรทำนะถ้ามีลูกค้ามาหาเราเราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านที่เราสร้างอยู่ก็ได้เรายินดีเลยนะถูกป่ะ
ครับ
ครับ
เรายินดีพาพาไปคุยกับลูกบ้านที่เราเคยสร้างให้ได้เลยนะเต็มใจเลยถูกป่ะไปดูผลงานเลยคุณไปถามเลยว่าเนี่ยเราสร้างบ้านให้เขาเป็นยังไงบ้างก็ไปคุยจริงได้เลย
ใช่ครับ
ได้ข้อเท็จจริงเลย
ข้อต่อไปเราไปดูทีมงานเขาไหม
ครับ
ดูดูบุคลากรเขาว่าบริษัทเขาเนี่ยมีทีมงานมีบุคลากรยังไงบ้าง
อย่างแรกที่สำคัญก็คงต้องเป็นวิศวกรครับ
แต่ต้องมีวิศวกร
ใช่วิศวกรควบคุมงานวิศวกรเซ็นแบบว่ามีใบประกอบวิชาชีพจริงๆไหมเป็นวิศวกรจริงหรือเปล่าเพราะคนที่จะเป็นวิศวกรได้ต้องมีการสอบ
อืม ผมก็จะแบบว่ามีความรู้แน่ๆซึ่งสำคัญนะจะสร้างบ้านทีเนี่ยเรามีวิศวกรเนี่ยตรวจสอบให้คำแนะนำต่างๆเนี่ยบ้านเราก็จะแบบสบายใจได้มากขึ้น
สำคัญครับสำคัญ สบายใจได้มากขึ้นครับ
ดูวิศวกรแล้วดูอะไรอีก
สถาปนิกครับ
สถาปนิกโอเคถ้าบริษัทนั้นมีสถาปนิกด้วยดีกว่ายังไง
อาจจะเด่นเรื่องของการประสานงานครับการประสานงานมันจะมันจะ match กันง่ายมากขึ้นครับใช่
ราบรื่นขึ้นครับ
อ่า
มันคุยตรงกันได้ความเข้าใจมันจะตรงกันครับ
ครับ
โอเคดูวิศวกรดูสถาปนิกดูทีมช่างไหม
ทีมงานเป็นของตัวเองไหมหรือว่าจ้างซัพพลายเออร์อย่างเดียวเลยแล้วถึงเวลาเข้ามาตรวจงานอย่างเดียว
อืม คือจริงๆจ้างจ้างข้างนอกก็ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีก็ก็ดีแหละมันก็มีดีแต่มันอาจจะมีข้อเสียเช่นแบบเรื่องของระยะเวลาถ้าเรามีช่างเป็นของตัวเองมันดีกว่าที่เราจัดการเวลาเองได้
ครับ ใช่ใช่ครับ
คุณภาพไม่ดีเราก็แก้ได้เลยเพราะมันเป็นช่างของเราไง
ใช่
ครับ
แต่โอเคถ้ามันเป็นช่างของคนอื่นเนี่ยมันก็มีดีนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยการประสานงานมันอาจจะแบบช้าหน่อย
อืมครับผม
อาจจะเป็นข้อเสียเรื่องของเวลาแทนถูกไหม
ครับ
นอกจากดูผลงานแล้วดูทีมงานแล้วต่อไปก็ควรจะดูสถานที่ตั้งของบริษัทเขาอะถูกไหมออฟฟิศเขาอยู่ตรงไหนคุณควรจะไปเยี่ยมเขา
ใช่ครับ
ควรจะเข้าไปคุยกับเขาที่ออฟฟิศจะได้ดูว่าเขาเป็นหลักเป็นแหล่งไหมถูกไหม
ใช่ ใช่มามาเจอหน้ากันมาดูว่าเอ้ยองค์กรนี้เขาทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยครับเรื่องของข้อมูลอย่างที่บอกสร้างบ้านค่อนข้างจะมี
อืม
detail อยากจะให้เข้ามาคุยกันครับ
รายละเอียดมันเยอะคือถ้ามาคุยกันอ่ะมันมันดีกว่าถูกป่ะแล้วก็แล้วก็ตัวลูกค้าเองก็ก็น่าจะได้เห็นไงถ้าเป็นพี่ต่อเรื่องของสถานที่ตั้งของบริษัทนี่สำคัญไหม
ใช่ครับเข้ามาคุยกันดีกว่า ใช่ครับ
สำคัญครับถ้าสถานที่ตั้งอยู่ใกล้หน้างานก็จะเข้าไปดูงานง่ายเข้าไปดูงานสะดวก
อ่า ไอ้บริษัทที่เราสร้างเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากที่ดินของเรามากไงมันก็จะมีประโยชน์แบบนี้แหละคือเขาก็จะมาดูให้เราง่ายขึ้น
ครับครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ลูกค้าอยู่ไกลเสียใจแย่เลยครับ
ครับ
<laughs>
<laughs> มายังไงวะเนี่ย
ก็พี่ป๊อกปูอยู่ใกล้มาหมดเลยเดี๋ยวอยู่ไกลไม่ทำกับเราแล้วเนี่ย
เออ โอเคโอเคโทษเดี๋ยวโทษโทษลืมลืมลืม แล้วอย่างนี้บริษัทเราเงี้ยเราเราบอกไหมว่าเราเราสะดวกรับงานแถวไหนบ้าง
ย่านฝั่งธนครับได้หมดเลยตลิ่งชันพุทธมณฑลสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าครับ
ย่านฝั่งธนไป
แล้วก็อ่า
<laughs> สายห้าเลยบางแคหนองแขม
บางแคหนองแขมครับศาลายาตลิ่งชันบางบัวทอง
บางบัวทอง อ่า
นนทบุรียังพอได้ครับ
ทางทิศใต้หน่อยบางบอนพระรามสองไปไหม
อ่า บางบอนพระรามสองได้ครับ
ไปประชาอุทิศไปไหม
ประชาธิก็ได้ครับ
สถานที่ไกลจริงๆก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนะครับการดูแลมันมันก็เท่ากันหมดแหละทุกที่ครับ
แต่เราขอค่าน้ำมันเพิ่มหน่อยนะ
ครับผมให้ผมนิดนึง
<laughs> เพราะเดินทางนะไกลไกล
ใช่ครับแต่ว่าเรื่อง service รับรองว่าใกล้ไกลเนี่ยมันมันมาตรฐานเดียวกันครับจะใกล้หรือจะไกลผลงานต้องออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
แต่ก็ก็คือใกล้ก็คือสะดวกกว่าแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
ใช้คำว่าสะดวกกว่าครับ
สะดวกกว่าข้อต่อไปก็ไปดูงานบริการถูกไหมเพราะว่างานสร้างบ้านเนี่ยบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยบริษัทที่เขาให้บริการดีอะเรื่องของข้อมูล
งานบริการ
ครับ
สำหรับซันแล้วการข้อมูลสำคัญยังไง
ในด้านของข้อมูลเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องชัดเจนครับ
อืม
เอกสารเนี่ยต้องลงรายละเอียดให้ครบถ้วน
อืม
เพื่อจะได้รู้เรื่องของ detail ต่างๆให้ครบครับ
ใช่ไหมเพราะเพราะว่าคือบริการดีอ่ะมันมันหมายหมายความว่าเราจริงใจ
เช่นการดำเนินเอกสารต่างๆแน่นอนว่าการสร้างบ้านเนี่ยก่อนจะทำบ้านก็ต้องมีการยื่นขออนุญาต
อ่า อืม
ต้องมีการแจ้งให้กับเขตหรือว่าอะไรทราบก่อนครับเรื่องการดำเนินเอกสารเนี่ยเป็นหนึ่งในงานบริการได้เหมือนกันว่าเอ้ยเขามีบริการในส่วนนี้ไหมหรือว่าลูกค้าต้องเป็นคนดำเนินการเองอะไรเงี้ย
อืม อืม เรียกได้ว่าทำตั้งแต่ต้นจนจบนี่เราเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ก็ one stop service ได้ครับ
อ่า อ่ะของพี่ต่องานบริการที่ดีเป็นยังไง
ก็คงจะเป็นการติดต่อครับติดต่อง่ายประสานงานง่าย
อืม โทรมาปุ๊บ
รับครับ
ไลน์มาปุ๊บ
ตอบครับ
นี่ <laughs> เยี่ยมเลยนี่คืองานบริการที่ดีถูกไหมเพราะว่าเราเรามีความตั้งใจอ่ะถูกไหมลูกค้าอาจจะมีคำถาม
ใช่ คำถามหน้างานมีข้อสงสัยต่างๆ
มีข้อสงสัยอะไรอย่างนี้ ติดต่อเราได้เลยเราพร้อมถ้าเกิดว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆถ้าเขามีแอปพลิเคชันในการแบบติดตามดูว่าเออตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วเนี่ยมันก็ช่วยได้ถูกไหม
ใช่ครับ ก็สะดวกสบายขึ้น
ครับ
สะดวกสบายขึ้นข้อสุดท้ายเลยเนี่ยสำคัญนะเรื่องราคาคุณจะดูว่าบริษัทเนี่ยจะมาสร้างบ้านให้เราดีไม่ดีเนี่ยดูต้องดูราคานะสุดท้ายแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ถูกไปไหมทำไมถึงถูก
คุณภาพตามราคาครับ
เออถ้าถูกไป
ทำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้ครับ
ทำไม่ได้ ทิ้งงานเนี่ยก็เป็นไปได้
ใช่
ใช่
ถูกไหม
ซึ่งปัจจุบันมันมันสามารถเช็คราคาได้อยู่แล้วครับว่า
ในตลาดมันเห็นอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
อืม
โดดมาถูกกว่าเจ้าอื่นเขาอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็ทำไม่ได้ใช่
แปลกๆแล้ว
ใช่
หรือถ้าแพงไปราคาแพงไปก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ครับอาจจะไม่เหมาะสม
ทำไมมาถึงแพงไปถูกไหม
มันจะมีแพงไปกับเหมาะสมนะครับ
อืม
<laughs> ต้องต้องแยกในส่วนนี้กันด้วยแพงไปจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของการบริการหรือว่าเอ่อคุณภาพวัสดุมาเกี่ยวข้องด้วย
อืม อืมอืม อ่ะมัน มันก็จะไปสอดคล้องเรื่องการบริการก่อนก็คือบริษัทนี้อาจจะแพงจริงอ่ะแต่เขาบริการคุณดีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่
ถูกไหมบริษัทนี้อาจจะแพงจริงอ่ะแต่วัสดุเป็นไง
คุณภาพสูงอ่าใช่ครับ
พรีเมียมเลยอาจจะแบบอย่างเงี้ยคือแปลว่าก็คือก็เปรียบเทียบดูว่า
ใช่
มันเหมาะสมกับวัสดุคุณไหม
ครับ
แล้วก็ดูว่างานบริการเขาเป็นไงอะไรเงี้ยอ่ะก็เนี่ยห้าข้อง่ายๆนะที่เป็นพื้นฐานแหละที่เอาไว้ดูกันตัวอีกทีไหนมีอะไรบ้าง
ครับ อืม ก็จะมีผลงานครับ
ข้อหนึ่งสอง
ทีมงานครับ
สาม
สถานที่ครับ
Siripantawi สถานที่ออฟฟิศเราอยู่ไหน
ข้างๆเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลยครับบรมราชชนนีสิบสาม
เนี่ย <laughs> มาได้มาได้โอเค
มาได้ครับอยากเจอทุกคนเลยครับ
ข้อสี่
งานบริการครับ
ข้อห้า
เรื่องของราคาครับ
อ่าโอเคก็ห้าข้อพื้นฐานแล้วนะครับดูให้ดีแล้วกันนะเพราะว่าการสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยมันรายละเอียดมันเยอะนะครับแล้วก็คิดว่าบ้านที่ดีเนี่ยมันควรจะดีตั้งแต่เริ่มสร้างก็ควรจะต้องดีตั้งแต่ตอนนั้นนะครับถ้าอยากจะมาสร้างกับ Siripantawi ติดต่อเราได้ที่ไหน
Facebook ครับ Siripantawi ครับ
โอเคเว็บไซต์
Siripantawi ดอท คอม ครับ
โอเค ก็ไงติดต่อ Siripantawi ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ Siripantawi แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณ Sharing You The Finest Home Experience ขอบคุณครับ สวัสดีครับ